สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครที่เป็นแฟนหนังของ GHIBLI กันบ้าง วันนี้ลาโลภจะพาไปทัวร์ในงาน The World of Studio Ghibli Animation Exhibition Bangkok 2023 ที่เป็นนิทรรศการแอนิเมชัน GHIBLI ที่ใหญ่ที่สุดครั้งนี้มาจัดที่กรุงเทพแล้ว งานนี้ผมเดินทางมาที่ CentralWorld LIVE ชั้น 8 ของห้าง CentralWorld มาถึงแล้วก็ถึงกับขนลุกเลยนะครับ เพราะว่ามันใหญ่มาก ก่อนเข้าก็จะได้ stamp book มานะครับ เพื่อให้ตามหาจุดสแตมป์ภายในงานด้วย แค่ทางเข้าเนี่ยก็เริ่มฟินเลยครับ ภายในงานนะครับ เราจะได้เจอกับปราสาทเวทมนต์ของฮาว แถมมันขยับได้จริงๆนะครับ แฟนๆสังเกตกันดีๆ เพราะจุดนี้จะมีตัวละครที่เป็น Easter egg ปรากฏอยู่ในฉากนี้ด้วย ใครไปดูมาแล้วบอกเรากันหน่อยนะครับว่าเจออะไรกันบ้าง ใบ้ให้ว่าอยู่ท้ายปราสาทนะครับ มันดีจริง ๆ โดยเขายกฉากในแอนิเมชันมาให้เราได้สัมผัสกับตา มันเกินกว่าที่เราจะจินตนาการไปมาก ทั้ง detail รายละเอียดทำได้ดีมากๆ แสงสีเสียงแต่ละฉากนี่ตอบโจทย์แฟนหนังแน่ๆครับ นี่แค่โซนแรกเท่านั้นนะครับ งานนี้นะครับเต็มอิ่มไปเลยจุกๆกว่า 10 เรื่องประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นแม่มดน้อยกิกิ โตโตโร่เพื่อนรัก ปราสาทลอยฟ้า โปเนียว ปอมโปโกทานุกิป่วนโลก เจ้าหญิงโมโนโนเกะ รวมไปถึงไฮไลท์สุดฮิตอย่าง Spirit Away ฉากนั่งบนรถไฟของ No Fake สะพานแดงข้ามมิติ และห้องทำงานของยูบาบา บอกเลยนะครับว่าฟินในฟินครับ และภายในงานนะครับเขามีวิดีทัศน์จากผู้สร้างที่บอกจุดเริ่มต้นของสตูดิโอ และอีกจุดไฮไลท์ในงานนะครับ จะมีพื้นที่ให้เราเข้าไปถ่ายรูป แถมมีพ็อปให้ด้วยนะครับ และตามทางเดินจะประดับประดาไปด้วยกรอบรูปที่มีกิมมิกเนื้อหาของเรื่องนั้นๆอีกด้วย รวมไปถึงนะครับ ให้เราได้ตามหาตาปั๊มของหนังเรื่องต่างๆ มันเพลิดเพลินมากๆ สายถ่ายรูปเนี่ยเตรียมเมมกล้องกันไว้ให้พร้อมนะครับ เพราะเมมผมเนี่ยเกือบเต็มเหมือนกันนะเนี่ย แถมปิดท้ายด้วยของที่ระลึกของสะสมลิขสิทธิ์แท้ส่งตรงจากสตูดิโอกันเลย ใครเป็นสายสะสมระวังล้มละลายนะครับ มันน่ารักมากอะ่ะ งานนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ สตูดิโอ GHIBLI
ลาโลภดูทุกเรื่อง